กว่า 170 กิโลเมตรจากเมืองเจียงใหม่ มีเมืองเมืองนึ่งตี้รอหื้อทุกคนมาค้นหา ตี้นี่อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่ ทุกคนรู้หรือไม่ว่าเมืองฝางมีตี้แอ่วมากกว่าในคำขวัญของอำเภอตี้ว่า เมืองพระเจ้าฝาง ดอยอ่างขางสูงซ้อน น้ำพุร้อนเย็นลือเลื่อง เมืองเกษตรกรรม แหล่งวัฒนธรรมล้านนา ล้ำเลอค่าน้ำมันดิบ เมืองฝางเป๋นเมืองโบราณตี้มีอายุมากกว่า 700 ปี๋ มีประวัติศาสตร์ตี้สำคัญของล้านนาตี้ถูกบันทึกไว้ มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มากมาย เป๋นทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่มีมากมายและมีความอุดมสมบูรณ์ และยังเป๋นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณีที่ยังคงความเป๋นดั้งเดิมไว้ มีหลากหลายศาสนา หลากหลายชาติพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อยากบอกว่าหาแบบนี้ได้ยากมากๆ แล้ว แอ่วเมืองฝางแอ่วได้ทุกฤดู ฤดูฮ้อนก็มีแหล่งน้ำเย็นๆ หื้อผ่อนคลาย ฤดูฝนก็เขียวชุ่มฉ่ำไปทั้งดอย ฤดูหนาวก็กลายเป็นเมืองในหมอกที่เย็นชื่นใจสุดๆ ไปเลย นอกจากเมืองฝางจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงวัฒนธรรมประเพณี อำเภอฝางยังเป็นเมืองที่มีความสวยงาม สงบ สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ที่พัก ที่เที่ยว ร้านอาหาร แหล่งบันเทิงรองรับ และตอบโจทย์ใครที่อยากจะมาสโลว์ไลฟ์หรือเที่ยวแบบที่ใจต้องการ เมืองเล็กๆ เมืองนี้ยินดีต้อนรับเสมอ อยากบอกว่ามาถึงเจียงใหม่แล้วบ่ได้มาเยือนเมืองฝาง ถือว่ามาบ่ถึง และเมืองเล็กๆ เมืองนี้ก็ยังรอให้ทุกคนมาค้นหา ตี้นี่อำเภอฝาง จังหวัดเจียงใหม่